เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำหมูแดดเดียวทอดของสี่เหล่าก๋งจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผม Tawan Sunshine โอ้โห วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาพบกับเมนูที่สามารถทำได้ง่ายๆครับอยู่ที่บ้านสบายๆแบบนี้ นี่เลยครับขอแนะนำหมูแดดเดียวครับสี่เหล่าก๋งครับต้องบอกว่าทางร้านเนี่ยมีสองสูตรนะครับเป็นสูตรพริกไทยดำ นะครับแล้วก็สูตร original นะครับนี่เป็นไงครับโหใหญ่อะเท่าหน้าผมเลยนะครับทางร้านนะครับก็มีสองขนาดนะครับ ไซส์เล็กนะครับสองร้อยกรัมในราคาที่ห้าสิบเก้าบาทครับทุกคน ห้าร้อยกรัมนะครับราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทครับต้องบอกว่าถูกมากๆครับแล้วก็ปริมาณนี้ได้เยอะด้วยหมูชิ้นโตๆเลยเนี่ย ดูดิ เห็นไหมฮะ มีติดมันด้วย ผมแล้วหิวแล้วไป มาครับทุกคนเรามาดูใกล้ๆนะครับและนี่นะครับก็เป็นไซส์ห้าร้อยกรัมนะครับมีสองสูตรครับพริกไทยดำและ original ครับเดี๋ยวผมให้ดูพริกไทยดำใกล้ๆนะ นี่ แล้วดูฮะหมูชิ้นโตๆเลยครับหมักด้วยเครื่องเทศสมุนไพร ต่อมาครับเป็น น้ำพริกนะครับมีสองสูตรนะครับปลาร้าทรงเครื่องนั่นก็คือสูตรแจ่วบองและสูตรปลาร้าครับ ต้องบอกว่า ถูกใจคนที่กินเผ็ดคนที่ชอบกินน้ำพริกนะครับและก็ เป็นปลาร้าที่ ทำสุกมาแล้วครับ ต่อไปนะครับเป็นไซส์ขนาดสองร้อยกรัมนะครับนี่ก็เป็นพริกไทยดำ ก็ยังเยอะอยู่ดีอะทุกคนดูดิ นี่ครับ ขนาดสองร้อยกรัมนะครับยังใหญ่กว่ามือผมอีกดูดิ แค่ห้าสิบเก้าบาทครับสองร้อยกรัมเออคุ้มค่ามากๆเอาครับเดี๋ยวเราจะ ไปทอดหมูแดดเดียวนะครับเมนูง่ายๆที่สุดจะอร่อยที่ผมชอบมากๆไปดูกันเลย เอาครับผมยกเครื่องครัวออกมาข้างนอกบ้านเลยนะครับเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูเลยทางร้านก็ซีลสุญญากาศอย่างดีนะครับมา นี่ โอ้ อันนี้เป็นขนาดไซส์ห้าร้อยกรัมนะครับเป็นสูตร original เดี๋ยวจะเทใส่จานให้ดูนะ อ่ะผมให้ดูเลย
โชว์ดิเออหาคู่
นี่ฮะดูใกล้ๆเลยฮะหมูชิ้นโตๆครับติดมันแล้ว สูตรเขาหมักมาอย่างดีนะครับ อันนี้ผมจะทอดแบบใช้น้ำมันนะครับในกระทะก่อนเดี๋ยวจะมีอีกสูตรหนึ่งครับ เนี่ย ระหว่างทอดนี่ผมผมพูดตรงนะหอม หอมกลิ่นสมุนไพร หอมกลิ่นมะกรูดด้วยแหละนะที่เขาหมักมา อ่ามาดูนะครับไซส์ต่อไปนะครับไซส์สองร้อยกรัมนะครับแล้วเป็นสูตรพริกไทยดำด้วยครับเดี๋ยวผมจะใช้การทำอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือใช้เป็น หม้อทอดไร้น้ำมันครับผม อ่ะแกะเลย เมื่อกี้เราจะเห็นนะครับว่าห้าร้อยกรัมเนี่ยเยอะแค่ไหน นี่ฮะ สองร้อยกรัม ห้าสิบเก้าบาทถูกจริงๆ ดูฮะ เทกันให้เห็นเลย ว้าว อ่ะทำการคลี่นิดนึงนะ พอละ ทุกคนครับดูนะครับขณะที่ผมทอดเสร็จแล้วนำหมูขึ้นมานะครับต้องบอกว่าสีสันน่ากินมากๆครับทุกคน อ่ะดูนะหมู ที่หมักแบบสูตร original นะครับโดยใส่ใบมะกรูดเนี่ยมีกลิ่นหอมครับ แล้วสีสันน่ากินมากๆทอดไฟอ่อนกำลังดีโอเคนะครับ หืม น่ากินอ่ะ อ่าดูนะ ว้าว ก็จะมีหน้าตาที่น่าทานแบบนี้แหละครับ หอมมากครับ กลิ่นพริกไทยดำนะครับกลิ่นสมุนไพรใบมะกรูดต่างๆ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ทอดทั้งสองแบบนะครับเป็นแบบน้ำมันนะครับแล้วก็แบบหม้อทอดไร้น้ำมันเสร็จแล้วนะครับนี่ก็ขนาดห้าร้อยกรัมครับ ดูสิฮะ เต็มจานเลยครับ อันนี้เป็นขนาดสองร้อยกรัมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจสั่งซื้อนะครับทางเพจเดี๋ยวผมจะทิ้งข้อมูลนะครับในการติดต่อทางเพจหมูแดดเดียวสี่เหล่าก๋งนี้ไว้ใต้คลิปนะครับและถ้าสนใจสั่งซื้อเนี่ย ทักไปถามโทรไปถามโทรไปสั่งได้เลยนะครับบอกว่ามาจากช่อง Tawan Sunshine เนี่ย รับไปเลยครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับทางร้านบอกมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอชิมแบบเปล่าๆก่อนนะทุกคน อ่ะผมขอเลือกชิ้นนี้ หอมนะครับ อืม ต้องบอกว่า รสชาติกำลังดีครับอันนี้เป็นสูตร original นะกำลังดี กลมกล่อม ไม่ได้เค็มเกินไปนะครับแล้วก็ หอมกลิ่นสมุนไพรด้วย เอาแบบ อ่าเป็นหมูปลาร้านะครับ เข้ากันครับ หมูนะครับที่กินกับปลาร้าเนี่ยกลิ่นเข้ากันมากเลยครับทั้งรสชาติของหมูแล้วก็ รสชาติของปลาร้านะครับเข้ากันหอมเครื่องเทศ ลงตัวครับ เดี๋ยวต่อไป มาดูฮะ เป็นสูตรพริกไทยดำนะครับ ร้อนๆเลยทุกคน อ่าเอากินเปล่าๆก่อน หอมพริกไทยดำ รสชาตินัวกำลังดี กินของปลาร้า เข้ากันครับ โอ้โหนี่ติดมันครับชิ้นโตๆเลย อืม เดี๋ยวจิ้มนะ เข้ากัน อืม พริกไทยดำครับผม อืม อ่ะ เยี่ยม หอมพริกไทยดำปลาร้าก็เข้ากันนะครับ อ่ะดู
อย่าเพิ่ง
อืม เต็มปาก อร่อยครับสำหรับใครที่ชอบกินเผ็ดนะครับน้ำพริกปลาร้าและแจ่วบองเนี่ย เผ็ดถูกใจมาก แล้วหมูพริกไทยดำนะครับแล้วก็ original เนี่ยกินกับน้ำพริกปลาร้าบองหรือว่าปลาร้าธรรมดา ก็บอกว่าเข้ากันสุดๆเลยครับทั้งกลิ่นเครื่องเทศที่หมักกลิ่นเครื่องเทศของน้ำพริกนะครับแล้วความเค็มอะไรรสชาติกลมกล่อม อร่อยอะอร่อยกินคน ซื้อมากินนะ อื ม สำหรับใครที่สนใจนะครับสั่งหมูแดดเดียวนะครับจากทางร้าน ในไซส์ที่เป็นห้าร้อยกรัมนะครับแล้วก็สองร้อยกรัมนี้มีสองสูตรเป็นพริกไทยดำแล้วก็ original นะครับสามารถดูข้อมูลติดต่อทางเพจนะครับได้ที่ใต้คลิปได้เลย แล้วบอกนะครับว่ามาจากช่องของผมนะครับ Tawan Sunshine รับไปเลยครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ Tawan Sunshine ขอลาไปพร้อมกับหมูแดดเดียวสี่เหล่าก๋งนะครับขอบคุณครับ